จงใช้ชีวิตให้อยู่กับความจริงปัจจุบัน เพราะชีวิตไม่มีคำว่าแน่นอน และไม่มีคำว่าตลอดไป ขนาดวันนี้ยังไม่เหมือนเมื่อวานเลย หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ 200 บาทก็โดนใจได้ครับ 200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูรายการที่ 1 อะไรครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ กรอบแตกลายงานเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ หลังภาษาจีนครับ มาพร้อมตลับอันสวยงามครับ ตลับทองเหลืองครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 7 ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ ถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงงครับ ร่ำไห้ครวญหา ร้องไห้มาหาหนูครับ ขอจูจุ๊บสักทีครับ รายการที่ 8 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รักแดงๆมันๆเลยครับ รายการที่ 11 ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รักเก่าๆล่อนๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 13 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงานเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ200 บาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่14ครับเป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าสภาพใช้ครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่17ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับ200 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ มาพร้อมตลับครับ ลาวหูอมจันทร์ครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่20ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับเนื้อดินมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับปิดทองเก่าครับ ออกเนื้อว่านสบู่เลือดเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 23 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ ดำดำมันมันเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับมาพร้อมตลับครับอันสวยงามครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ รายการที่ 26 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับเก่าได้อายุครับ รายการที่ 27 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ทุ่งน้อยครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 29 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นรูปหล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานครับเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ 31ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ200 บาทก็เสียวได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 32ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อดำๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านฉ่ำๆเลยครับ รายการที่ 33ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับหลังก้างปลาครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 34ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ ราคาโดนใจเลยครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ ราคาจับต้องได้ครับ รายการที่ 35ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 36ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 37ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ รักเก่าๆมันๆเลยครับปิดตานักกล้ามครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆเนียนๆเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ มองแล้วสบายตาครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ 200 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 39 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ มาพร้อมตลับบูชาเลยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆแน่นๆเลยครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ ตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่ 40 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ ลึกลับน่าค้นหาครับ 200 บาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080 953 6529 ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ